สาย healthy ใครๆก็ love เมนูนี้ สอง เมนู สอง แบบ สอง สไตล์จากแผ่นแป้งเวียดนามก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้หมูสับไส้หมูแน่นๆ
ก๋วย
อร่อยมาก หรือว่าจะเป็นสลัดโรลกุ้งที่มีกุ้งตัวโตๆทานกับน้ำสลัดสูตร healthy มีประโยชน์เยอะมาก เรามาเริ่มทำเมนูแรกกันก่อนเลย วันนี้โบจะทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนไส้หมูสับ เราจะผัดตัวไส้กันก่อน มีหมูสับ สามร้อย กรัม แครอทหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็กะหล่ำปีซอย ขั้นตอนนี้โบจะไม่ใส่น้ำมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีน้ำมันจากหมูสับออกมา ผัดให้ผักกับหมูเกือบสุก เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกัน โบจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสสูตรเข้มข้น แล้วก็ซอสปรุงรสสูตรผัด อย่างละประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เสร็จแล้วก็ตัดความเค็มด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อย จากนั้นเราก็จะผัดให้ไส้สุกดีเลย พอไส้สุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่ต้นหอมซอยลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน ตัวไส้นี้เราสามารถปรับได้เลยนะ ถ้าชอบผักอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้เลย ผัดเสร็จแล้วเราก็พักไส้ไว้ให้เย็นก่อน แล้วเราก็จะมาเตรียมห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกัน แผ่นแป้งโบจะใช้เป็นแผ่นแป้งเวียดนามยี่ห้อซันลีตัวนี้เลย เราจะเอาแผ่นแป้งไปชุบน้ำเล็กน้อยนะ ชุบแค่แป๊บเดียวนะ ไม่ต้องรอให้เขานิ่ม ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งจะเละเกินไปแล้วก็ขาดง่ายนะ จากนั้นเราก็ม้วนแล้วก็พับเป็นรูปร่างตามที่เราต้องการได้เลย ม้วนออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้นะ โบจะโรยด้วยงาขาวกับงาดำเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามดูน่ากิน แถมยังมีประโยชน์ด้วยนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินมาก จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ เอาแผ่นแป้งเวียดนามไปชุบน้ำแล้วก็ใส่ไส้ลงไป จากนั้นก็จัดการห่อให้สวยงาม บางคนเขาก็จะใส่ผักสลัดลงไปห่อด้วยนะ แต่วันนี้โบไม่ได้ใส่ลงไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดในกระทะกันนะ ถ้าใส่ผักสลัดลงไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวผักจะช้ำออกมาแล้วก็สีไม่สวยเนาะ ห่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะตั้งกระทะใช้ไฟกลางๆ เราจะใส่น้ำมันลงไปแค่นิดเดียวนะ แค่พอให้ตัวแป้งเนี่ยเขาไม่ติดกระทะก็พอค่ะ เราจะทอดให้สีออกมาสวยงามเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ดูน่ากินมาก แค่นี้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้โบจะทานเปล่าๆเลยนะ ไม่ต้องใช้น้ำจิ้ม เพราะว่าตัวไส้เขาก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าใครจะจิ้มกับน้ำสลัดซีฟู้ดตัวนี้ก็อร่อยเข้ากันสุดๆไปเลย ไส้หมูสับหอมหอมอร่อยกลมกล่อม ส่วนตัวแป้งก็จะมีงาดำให้เคี้ยวกรุบๆ คืออร่อยกินเพลินมาก ต่อมาเมนูที่สองเมนูสลัดโรลกุ้งลวก เมนูนี้คือทำให้เรากินผักในแต่ละวันได้เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่เบื่อกับการกินผักเลย ตัวกุ้งเราก็จะแกะเปลือกออกก่อนนะ แล้วก็เอาเส้นสีดำข้างหลังออก จากนั้นก็เอาไปลวกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วเราก็ใส่ผักต่างๆตามที่เราชอบได้เลยนะ วันนี้โบก็จะมีกรีนโอ๊กแล้วก็แตงกวาสไลด์บาง แครอท จากนั้นก็ใส่กะหล่ำปีสีม่วงลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงาม แล้วก็ทำการม้วนไส้ให้แน่นดีเลย จะทำขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็แล้วแต่เราได้เลยนะ แต่ว่าวันนี้คือโบทำชิ้นใหญ่มาก ชิ้นหนึ่งก็คือกุ้งสามตัวกินทีเดียวก็แทบจะอิ่มแล้ว แล้ววันนี้โบก็จะกินกับน้ำสลัดสูตร healthy เป็นน้ำสลัด charcoal งาดำของเจี๊ยะนะ น้ำสลัดตัวนี้เขาเป็นแบบน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะใครจะทานกับน้ำสลัดสูตรต่างๆที่เราชอบได้เลยนะ
หรือ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สองเมนูง่ายๆ ถูกใจสาย healthy อยากให้ลองทำกันดูนะ